ค่ะสวนฝรั่งสรัญญาค่ะ มื้อนี้นะคะต้อย มีน้ำยาเร่งรากนะคะ มาแนะนำ ต้อยใช้ประจำในสวนเลยนะคะ เวลาตอนกิ่งบักสีดานะคะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ KU Root นะคะ แต่ว่าบ่ได้ใช้เลยเด้อค่ะ ต้องมาเจือจางของเขาก่อนนะคะ วิธีการเจือจางก่อนที่สินำไปใช้เดี๋ยวต้อยสิพามาเบิ่งเลยจ้ะ พามาเฮ็ดเลยนะคะ ต้อยจะผสม เขาใส่ขวดนี่นะคะ ขวดน้ำนะคะ อันนี้เป็นขวดเล็กนะคะ ขนาด100มิลลิลิตร จะบ่ได้ผสมหมดนะคะ <laughs> เราจะใส่แค่ครึ่งเดียวเด้อจ้ะ เทลงไปในขวดเลยค่ะ เราจะใส่แค่ครึ่งเดียวนะคะ ต้อยสิผสมเฉพาะ แค่เราใส่เบิดนะคะอย่าฟ้าวผสมหลาย แล้วก็ใส่ M150 ลงไปค่ะ อันนี้จะเป็นฝาขวดของ น้ำยาเร่งรากเลยจ้ะ ใส่ลงไปฝาหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่า ลงไปฝาหนึ่งค่ะ ฝาของน้ำ ขวดน้ำยาเร่งรากนี่แหละจ้ะ ทำไมถึงต้อง ผสมก่อน ถ้าเราบ่ผสมเขาจะมีความเข้มข้นเกินไปค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วจ้ะ เราต้องเจือจางก่อนนำไปใช้นะคะ ตัวนี้ได้ผลดีค่ะ ประสิทธิภาพดีนะคะ ออกรากดี หรือเราสิใช้ สีผสมอาหารใส่ลงไปก็ได้จ้ะ เวลาเราไปทากิ่งตอนบักสีดาน่ะ มันจะได้เห็นชัดขึ้น เพราะว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย เราเอาไปทากิ่งตอนแล้วมันจะบ่เห็นนะคะ มันจะบ่ได้มีสีค่ะ ทาก็คือทาแล้วก็จะเป็นธรรมดาปกติ มันบ่ได้มีสีให้เรานะคะ ถ้าเราใส่น้ำยา ใส่สีผสมอาหารลงไป มันก็สิช่วยให้เราเห็นเด่นชัดว่ากิ่งนี้เราทาแล้วนะ แล้วเวลาเราทานะคะ ถ้าสมมุติว่าเราคว้านกิ่งแม่นบ่ค่ะ เราคว้านกิ่งตรงนี้ สมมุติว่าขวดน้ำขวดเนี้ยเป็นกิ่งฝรั่ง เราคว้านกิ่งแล้วให้เราทาข้างบนเด้อค่ะ ตรงที่เป็นเนื้อข้างบน เพราะว่ารากเขาจะออกตรงนั้นนะคะ ทาตรงนั้นนะคะ ข้างบนที่เป็นเนื้อไอ้เปลือกของเขานะคะ รากเขาจะออกตรงนั้นนะคะ นี่คือระหว่างกิ่งบริเวณที่เราคว้านแล้วเราก็จะทาด้านบนนะคะ ตัวนี้ใช้ดีค่ะ สามารถสั่งได้ใน Shopee หรือ Lazada เลยนะคะ เดี๋ยวต้อยจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างคลิปนะคะ ใช้ดีค่ะ